สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวมาดูโครงการรถอัดฟางหนะครับผม อยู่กับ พี่โจ้ อ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครับมา เป็นไงบ้าง
วันนี้ทำความสะอาดครับ เคลียร์ความสะอาด
นี่
ครับ เดี๋ยวจะ
อ๋อ
ขึ้นแบบเฟรมใหม่ครับ
นี่
ครับ
อ๋อแล้วของเก่าตัดออกแล้ว
ครับกำลังเคลียร์ความสะอาดครับ
อืม
เคลียร์ที่เราตัดออก
เจียอะไรจะทำเนาะ
อ๋อ
เออมันได้ฝีมือได้อะไรบรอ
โอ้โห
ทำได้เก่ง
จะได้เชื่อมง่ายๆใช่ไหม
นะ
อืม อันนี้ยังไงจะวางอะไร
ทำต้องทำให้มันดูได้
จะได้เชื่อมง่ายๆ
ตรงไหนพี่
ไม่ใช่ทำให้เขาติเห็นไหม
นี่ นี่
เออ
ต้องทำให้ได้เลยใช่ไหม
เออทำมันทำให้ได้
เจียตรงนี้ด้วยเนี่ย รอยแตกนะ
โอ้ยอันนี้เอาอันนี้มาแปะ
เซาะเลยเซาะเลยหรือจะเปะยาว
แปะ
ถ้าเปะก็ต้องเปะยาวสิ
ไม่เจียขี้มันออกก่อนจะได้เนียนๆหน่อย
อืมแล้วตู้อัด
ตู้อัด
ไม่มันต้องเจียฝั่งนี้ดูดิ มาดูฝั่งนี้ที่มันเชื่อมไหมดิ ยิ่งกว่าขี้ไก่อีก
เดี๋ยวจัดการใหม่ไอ้ตู้อัดด้วยของไอ้นี่ไว้ ของ เมื่อวานดูของไอ้ อินเตอร์
อืม
อยู่สุโขทัยก็เลยวันนี้ เห็นเขาลงจอห์นเดียอยู่
อ่า
แถวโคราชครับ
อ๋อ
เลยว่าจะ น่าจะเอาจอห์นเดียดูก่อนเพราะใจอยากได้จอห์นเดียอยู่แล้ว
จอห์นเดีย เนาะ
ครับ
จอห์นเดียตัวมูเล่มันอยู่ข้างใช่ไหม
ครับอยู่ข้างมาเลยอยู่ข้างครับ
อืม
ใจอยากได้จอห์นเดียอยู่ พอดีไอ้ตัวนั้นอยู่สุโขทัยมันไกลเกิน
พวกเดียว ไกลเนาะ
ครับ เห็นแต่ตัวนี้จอห์นเดียอยู่ใกล้ๆว่าจะเข้าไปดูจอห์นเดียอยู่
อ๋อแล้วราคาถูกใจไหม
ค่าแสนกว่าบาท
อืม
ครับก็โอเคอยู่
ครับ
สภาพใช้งานได้ปกติครับ
อืมผมใช้แล้วผมใช้
ครับพร้อมใช้
อืม
จอห์นเดียทรงมันสวยด้วยนะ
อืม เอาคุณลุงเจริญวางแบบยังไงเนี่ย
อ๋อนี่ต้องเอาตัวอัดมาก่อนว่าระยะ
อ๋อ
ว่าระยะยังไม่รู้ว่ามัน
ต้องได้
เรายังวางไม่ได้ไง
ยาวเท่าไหร่
ต้องได้ตู้อัดมาก่อนเนาะ
ครับ
ครับยังไม่รู้ความยาวความกว้างมันเลยเท่าไหร่
อืม
จะได้วางแบบมันถูก
แต่ตอนนี้ก็ทำแท่นไว้ก่อนใช่ไหม
ครับ
อยู่นาเมนตุตรวจ
จอนเดียเลย
น่าจะจอห์นเดียให้จอห์นเดียอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่โคราช
อืม
ใกล้เขามาส่งด้วยนะปัญหา
นี่พร้อมส่ง
ครับ เขามาส่งให้
อ๋อ
แสนกว่า แสนกว่าแสนกว่า ไอ้นั้นมันไกลเกินอยู่ไอ้ สุโขทัยเนี่ยมันไกลเกิน
อืม
หาใกล้ๆนี่นะ
อ่า
ผมว่าจอห์นเดียมันทรง
เครื่องก็จะวางแท่นมาตรงนี้ใช่ไหม
ครับเครื่องมันจะวางตรงกลางเลย
ตรงกลางเนาะ
ครับ
อืม
ทำแท่นขึ้นมาใหม่แล้วก็วาง
อืม พวกเครื่องพวกปั๊มก็ต้องวางใหม่ ตอนนี้ก็ขัดก่อนครับรอตู้
ขัดครับขัดได้ตู้มาแล้วก็จะวัดระยะมันครับ
ครับ อืม แต่ช่วงล่างก็โอเคนะพี่เนาะ
วัดระยะ เวลาโอเคแล้วครับ
มันโอเคอยู่แล้วเนี่ย
ครับไม่มีอะไรมาก
ใหญ่เหมือนกันนะ
ถ้าทำความสะอาดไปยิ่งปิ้งกว่านี้ใช่ไหม
สูงโอเคอยู่ครับ
ครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ทำความสะอาดแล้วก็จะค่อยทำสีใหม่
อืม
ตอนนี้ทำ โครงมันก่อน
ช่วงล่าง
เดี๋ยวค่อยเพโซ่ออก
ช่วงล่างไม่ต้องเอารถหรูหรอกครับผมให้มัน แข็งแรง
ครับ
แต่ก็สูงนะพี่เนาะตัวนี้
ผมว่าก็สูงอยู่ครับ
สูงอยู่
ใช้ได้อยู่ สวยสวยสวย
ตอนเอามาเนี่ยครับลงเทรลเลอร์เลยใช่ไหม
ขับได้ปกติเลยครับ
ครับปกติเลย
ครับกลับขึ้นเทรลเลอร์ได้ปกติเลย
ดีเลย
ขึ้นเทรลเลอร์ได้ปกติลง
พวกศูนย์พวกอะไรน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้งเนาะ
ไม่มีครับถ้ามีมันจะกินโซ่
อืม
อันนี้โซ่มัน เท่ากันหมดเลยไม่มีรอยกิน
อืม
ถ้าศูนย์ไม่ได้มันจะกินโซ่
เดี๋ยวรอชมฝีมือลุงเจริญหน่อย
เดี๋ยวดูตอนที่วางเครื่องวางอะไรนั่นจะเริ่มแล้ว
อืม อืม
จะเริ่มเนียนแล้ว
เริ่มวางเครื่อง ถ้าทำจริงๆถ้าอุปกรณ์ครบก็น่าจะไม่นานนะมั้งพี่เนาะ
ไม่นาน
ไม่นานครับใช่ตอนนี้เหลือแค่ตู้อย่างเดียวถ้าได้ตู้มาเราจะได้รู้ระยะมัน
อืม อืม
จะได้วัดวางตำแหน่งระยะถูก
ครับ
ครับ
จะได้วางเหล็กได้ว่าอันนี้แต่เราต้องทำวางอะไรมั่งอะไรมั่ง
อืม
นั่นแหละ ตะกี้ก็มงคลแวะมาเมื่อกี้แหละ
นี่อ๋อ
<laughs> มงคลโผล่มาวิ่งมาจากไหนไม่รู้กัน มาท่ามกลางสายฝนเลยนะ
นี่
<laughs> มาด้วยเอาฝนมาด้วย
พี่โจ้หาอะไรไปตัดแล้วเจีย
อันนั้นใบตัด ครับผมหาใบเจียใบเจียมันหมด ใบเจียหมด
ได้แล้วได้ไปเจียมาแล้ว
ใบตัด
อันนี้ขัดเนาะขัดหา
ครับขัด
ไม่
แนว
รอย
ต้องเลาะของเก่าออกกันที่เขาวางนั้น
อืม
เลาะของกาวออกก่อน
เดี๋ยวเราจะวางเหล็กใหม่
โอ้ต้องวางเสริมอีกใช่ไหม
ก็วางเสริม
ครับต้องวางเสริมให้มันได้ระดับเท่ากัน
ทำได้ระดับนี้
อ๋อ
แล้วเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์
อืม
ไอ้เหล็กนะมันเล็กหน่อยเลย ทำให้มันแข็ง
เหล็กบีมแถวนี้มีตรงไหนมีขาย
บีมเหรอ
บีมน่าจะเป็นอันนี้เปล่าสุรินทร์เนาะ
ใช่กระสังก็มีแต่นู่นแหละเสียนะ
สุรินทร์ เสนะ
เออ เสียนะก็ขายเหล็กดิ
ตรงไหนอ่ะ
เอ้าก็ก่อนถึงแยกระกา
เนี่ย
ก่อนถึงแยกละกา
เออที่ก็จอดแมคโครจอดอะไรอ่ะ
จอดแมคโครเหรอ
ทาง
เลยร้าน ก่อนถึงร้านเนื้อย่างอ่ะ
แต่ว่าอลูมิเนียมตรงนั้นเหรอ
อืม
ก่อนถึงร้านเนื้อย่าง
ครับ
เสนะ
ของกทวีนะ
อ๋อนี่กัดใจไหมนี่นะ หลับ นู่นออยกัดอ่ะเนาะเล็งกันนี่
ต่อใหม่ไหม
ไม่เราต้องเดินกรอบข้างก่อนเดิน
วางก่อน
อืม
กรอบข้างมาให้เสร็จก่อนแล้วค่อย
อืม
ใส่เสริมเอาตัวที่มัน
ไปเสริม
อืม
เหลือ พอระยะมันน่าจะ
ตัวนี้จะทำระบบมันมีเอาข้าวด้วยไหม
ระบบข้าวอะครับ
อืม
ระบบข้าว
น่าจะยากช่วงล่างมันเยอะ
ผมว่าน่าจะว่าจะเข้าไปดูก่อน
อืม
ว่าที่เขาทำระบบข้าวอะมัน
มันแบบไหนเนาะ
แบบไหนแล้วก็มันได้ข้าว ข้าวมันสวยไหม
เออ
มันคุ้มที่เราจะทำไหม
อืม
แต่ผมเห็นเขาลงก็ มันก็ออกมาทั้งอะไรนะเรียกอะไร
แต่ขี้รีบ
ทั้งเม็ดลีบทั้ง
อืมเขาเอาไปเป่าเอง
พวก เหมือนเอาไปเป่าอีกรอบหนึ่งอะครับ
เอาไปเป่าอีกรอบ
มันมาทั้งหมดอะ
ครับ
ครับแต่ถ้าทำได้ เคยเสี่ยนุ้ยน่าจะเคยเห็นเขามีแค่เกลียวลงเฉยๆใช่ไหม
เคย แค่เกียร์ลง
ตะแกรงแล้วก็มาลงเกลียวเนาะ
อ่าอ่าใช่
เขาไม่มีพัดลมเป่าใช่ไหม
ไม่มี
ผมว่าถ้าทำอย่างนั้นผมว่าจะไปดูแบบแล้วก็จะติดพัดลม เล็กๆเป่าออก
เห็นบางคันก็มีพัดลมนะพัดลมเป่า
ถ้ามีพัดลมเป่าออกมันน่าจะคัดได้
มันจบอ่ะไม่ต้องไปเป่าอีกทีหลัง
ครับผมว่ามันน่าจะคัดได้สวยสวยกว่าอยู่นะเพราะที่เห็นเขาทำถ้าไม่มีพัดลมมันจะมาหมดเลยเนาะ
อืม ครับ
มันจะมาหมดเลยแล้วมันต้องไปเป่าอีกรอบหนึ่งอะ
ระบบ
ถ้าเราติดพัดลมได้มันน่าจะสวย
สวย
ครับมันคัดได้ทีนึง
ระบบมันก็จะซับซ้อนนิดหน่อย
ครับ
อืม
แต่ถ้าไปดูแบบมาแล้วหาช่องที่มันวางตัวพัดลมเป่าได้อะผมว่ามันน่าจะจบเนาะ
ครับ จบ
เราไม่ต้องเอามาเป่าอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
พอเห็นที่เขาทำแล้วมันไม่มีพัดลมแล้วมันจะมาทั้ง พวกเศษฟางละเอียดอะไรเงี้ยมันเข้ามาหมดเลยเม็ดลีบเม็ดอะไรมาหมดเลย
ครับ สายันแต่ก่อนก็ว่าจะทำนะแต่ก่อน ไปไปมาไม่ได้ทำ
ครับก็น่าจะลองคันแรกก่อนละ
อืม
ถ้าคันสองคันสามน่าจะมีประสบการณ์นะผมว่าน่าจะทำได้
อืม คือ สงสัยจะให้ทำให้แต่อัดได้ก่อนอ่ะ
ลองคันแรกคือลองก่อน
<laughs> อืมให้ระบบปากตู้อะไรมันได้ก่อน
ครับ ครับให้มันโอเคก่อนแล้วค่อยพัฒนาต่อ
อืม ฝีมือช่างเจริญใน ขั้นเทพอยู่แล้วครับ
ยังไม่ได้ทันอะไรเลยนะรถมาเต็มเลยนะจอดได้ซ่อม
อืม นี่นะ
<laughs> รถไปจอดให้ซ่อมเต็มเลยนะ
เอ้า นี่นะ อ๋อนี่คันน้อยนี่เหรอ
ช่างยังไม่ว่างเลย
นี่ครับ
ช่างยังไม่ว่างเลยรถมาให้ซ่อมเมื่อกี้
คือตอนนี้ก็ หา พวกตัวไหนที่เก็บรายละเอียดนะครับเล็กน้อย
50
เดี๋ยวได้ตู้มาก็คงจะรู้ว่าจะวาง
ครับ
ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ถ้าตู้มาจะวางเหล็กได้แล้ว
ตอนนี้ยัง
อืม
ไม่รู้ความยาวของเขาตอนนี้ความยาวตู้
แล้วตู้จะมาวันไหนพี่
ผมว่า จะเข้าไปดูวันสองวันเนี่ยครับ
อ๋อเราเข้าไปดูก่อนใช่ไหม
ครับเขาบอกว่ามันอัดได้ปกติใช้งานปกติก็เลยเราอยากรู้ว่า มันจริงหรือไม่ตอนนี้ได้ฟังแต่ขับป่าเขาหน้า
อืม อืมอืมอืม ต้องไปดูกับตาเราเนาะ
ใช่เรายังไม่ได้เห็นแต่ภาพ
อืม
ครับ ให้ก็ส่งคลิปมาให้ดูอยู่ครับตอนนี้ยัง
ครับ
เขายังไม่ได้ส่งมาให้
อืม
ไอ้เจ้าของก็ติดโควิดอยู่ โทรไปแล้วจะเข้าไปเขาบอกว่าผมติดโควิดอยู่ว่างั้นทั้งผัวทั้งเมียเลย
กักตัวอีก อืม
โดนกักตัวอยู่ ก็เลยเราเข้าไปก็ ไม่ได้ไปคุยรายละเอียดกับเขาอยู่ดีเลย
อืม
ก็เลยให้เขาถ่ายส่งคลิปมาให้ดูนะว่า ไอ เวลามันใช้งานเนี่ยมันตอนนี้ ให้เขาปั่นให้ดูนะปั่นฟางให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าตามที่เขาพูดนะครับ
อืมอืม อืม เห็นของพวกซอสอะไรก็ใช้แต่ จนเดียเนาะ
ครับจอห์นเดียผมว่าจอห์นเดียมันทรงมันสวยดีด้วย
อืม
ครับ แล้วตัวนี้อยู่ที่ว่าเราไปหาเจอราคามัน สูงไม่สูงแค่นั้นเองครับ
อืม ครับ
เหมือนตัวเนี้ยแหละไปหาเจอราคาไม่สูง มันได้มาครบเงี้ยอะไรเงี้ยนะอยู่ที่จังหวะเราไปหาเจอเนาะ
อืมนั่นก็ดีเนาะ
จังหวะเราไปหาเจอมันก็
ได้มาครบก็
โอ้ยไอ้คันนี้นะถ้าเพียงกับลูกเขาเนี่ยหวานเลย
เหรอ
ลูกเขาน่าจะลดได้อีกเยอะเลย
เนี่ย ผมไปติ ติจนมันตี200,000นะ
อ๋อ
ผมไปติโน่นตินี่ลดให้เลย ลดลงมา15บอก15
<laughs> อ่า
15
ได้ไหมครับ
อืม
บอกแล้วผมยัดคิ้วใส่บอกเฮ้ยเนาะ เดี๋ยวขออีกหน่อยนะเอาลงอีกเหรอบอก
อืม
พอเขาได้ยินบอกไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ขายไม่ขาย
<laughs> อ๋อคันนี้ตั้งกันไว้200,000เลยเหรอ
สองตอนแรกตั้งไว้สองครับ
อ๋อ
เราไปติเรื่องอุ้มเครื่องอะไรเขาที่เขาแปลงมาไง
อ่าอ่า
อุ้มเขาไม่ค่อยถ้าแปลงมาไม่สวยครับ
อืมก็จริงเนาะมันก็จริงอ่ะอืม
อืม ใช่ครับเราไปติว่าเราเอาไปทำรถเกี่ยวมันต้องไปโมเยอะอะไรเงี้ยนะครับหมดเยอะเขาเลย
ทำใช่อืม
ผมตีค่าซ่อมไปประมาณ 7-8 หมื่นไง
ครับ
อืม
แล้วลูกชายเขาบอก15ได้ไหมโอ้ยใช่เหรอ โดดลงมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้150,000
ได้150,000
อ๋อ
แต่นี้พอ150,000ไปแล้ว ผมว่าจะไปต่ออีก
พอกันดิ
บอกไอ้นาย ขออีกหน่อยนะ บอกขออีกเหรอ พอได้ยินบอกเฮ้ยไม่ขายบอกถ้าไม่ได้15ไม่ขาย
อืม
บอกอ้าว 2,000 ก็ไปเฮ้ย 2,000 ก็ไม่เอาอ่ะ ใบว่าไปมาลดให้1,000
อืมเห็นของไอ้อะไรนะ ไอ้เสียน้อยอะไรอ่ะก็ไปดูเหมือนกันนะ
เสียน้อย
คันไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้คันเนี้ยนะ
เขาว่าเขาไปดูเหมือนกัน
ไม่กล้า ไม่กล้าเลย
ตอนนั้นขาย200,000
ใช่ตอนนั้นเขาตั้งไว้200,000ครับ
อ๋ออันนี้คันนี้นะ
อืม อ่า
คันนี้แหละ
เลย
เขาบอกเขาไปดูมาแล้ว
ไปดูมาทีนี้ว่าราคามันยัง
มันเบาเท่านั้นเดียว
ราคายังสูงอยู่ก็เลยถอยหน่อยถอยก่อน
อืมครับ
ถ้าคุยถูกทาง
อืม
พ่อคุยเก่ง
ครับ
พ่อเขาเล่นรถมา2-3
มอ
คันแล้วมั้ง
นี่
ครับเขารู้เรื่องรถดี
ที่บ้านเขามีทั้งรถทัวร์รถดำ
เหรอ
เขารู้เรื่องรถดีแล้วเขารู้เรื่องราคาดีอะครับเขาเลย
บ้านเขา อยู่
อืม
ไม่กล้าลดได้อีก
อุดรแต่เขามาได้เมียที่นี่ไง
อืม
เขาว่าแค่นี้ก็ถูกแล้วแบบนั้น
เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ
เป็นผู้ใหญ่ด้วย
เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
เราคุยโอ้โหสุดยอด
อยู่บ้านอะไรนะพี่
บ้านอังกรวง
อังกรวง
อังกรวงอังกรวง
สุรินทร์
สุรินทร์เนี่ยทางแยกประสาทเนี่ย
อังกรวงสุรินทร์
อ๋อครับ
ไฟแดงแรกอ่ะ
โอ้เนาะมาอยู่กับเสี่ยโจ้แล้วก็น่าจะได้
แยกตรงคอโคครับ ตอนนี้รอแต่เครื่องอัดฟางมา
รอแต่เครื่องอัดฟางครับผม
กำลังติดต่ออยู่ครับ
อืม
เครื่องอัดฟางมาก็น่าจะรู้ระยะน่าจะ
ครับ
ลงแบบได้เลย
เครื่องยนต์ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเครื่องยนต์ไม่มีอะไรครับมีแต่รอเปลี่ยนตัว
ไม่มีอะไร
ฝาตัวซีลพวกนี้ครับ
อ๋อ
ซีลมันรั่วครับเราเปลี่ยนซีลใหม่
อืมโอ้ตัวนี้ก็แจ๋วแล้วนี่ 195นี่
ครับ ผมว่าโอเคอยู่ครับ
แจ๋วแจ๋วรถดำนี่ให้ช่างโมดมาแต่งปั๊มด้วยนี่ยิ่งแรงเลยแหละ
อันนี้ก็แรงนะดูเนอะ
นี่
อู้แรง
เหมือนรถดำผม195ไม่มีแรงนะเพราะให้ช่างโมดเข้ามา
สรุปแล้วที่ลงไปมีใครที่ มีตรงไหนโบอ่ะเทอร์โบ
เทอร์โบ เทอร์โบยัง
ยังนะยังไม่มีใครติดต่อมาใช่ไหม
เอา ใครมีเทอร์โบก็ ติดต่อมา
ครับใครมีเทอร์โบปล่อย
อืม
จะปล่อยก็ติดต่อมาครับเดี๋ยวจะเอามาติดคันนี้
เทอร์โบ
อยากได้เทอร์โบ พวกนี้น่าจะใส่เทอร์โบของอะไรของไอ้ เขาเรียกอะไร
ของโฮเซตก็ได้มั้ง
โฮเซตครับโฮเซตพอมั้ง
ถ้าของปีเตอร์แพนก็ประมาณ20,000 24,000
ครับ พวกนี้มีแต่ของ
ทำใหม่นะ
นอกเอามานี่ใหม่ปะ
อืมครับเขาเอามาทำใหม่
มาบิ้วใหม่เนาะ ทำใหม่
เอามาแต่งหวีดแต่งอะไร
ครับ
โอ้ใส่โบไปนี่แจ๋ว
ครับอย่าเสียงมันหวานๆหน่อยเพราะๆหน่อย
อืม
แต่พอเขาบอกว่าโอ้ยไม่ต้องใส่หรอกอันนี้ก็แรงพอแล้วว่ะ
เนี่ย
เนอะเขาวิ่งก็บอกโอ้โห
ทีนี้ก็วิ่งกระฉูดเขาบอกว่าเจ้าของนะ
อ๋อครับ
พูดเลยอ่ะ
แต่เราอยากให้มันดีหน่อย
แรงแรงแรง
แต่อยากได้
เดก้า195นี่แรงตัวนี้
ครับ
แต่อยากได้เสียงก็แต่ง
แต่ตัวนี้เวลามันซ่อมมันก็บอกซ่อมขึ้นนะรุ่นนี้นะพี่เนาะ
อืม
ไอ้ท่อถ้าท่อสองอันตัวนี้ซ่อมไม่ค่อยขึ้น
เหรอ อันนี้เขาบอกปั๊มอะไรมีครบไหมอันนี้
ตัว200กว่านะ
นี่เนาะปั๊มลมใช่ไหม
อืมความลม
ตัวปั๊มลมก็มีครบ
ปั๊ม คุ้มมากครับ
ยัง
150,000
สวยๆอยู่เลยเนาะ เฉพาะเครื่องนะก็ปาไปเหยียบแสนแล้วเนาะดูทรงแล้วอะ
อืม อืม เครื่องนี่ก็หลายตังค์
ครับ เครื่องนะก็หลายตังค์อยู่
ครับเอาโอเคพี่ขอบคุณมากครับผมยังไงก็
ครับครับ
เดี๋ยวมาติดตามกัน
เครื่องก็จะเป็นแสนเลยใช่ไหม
ตอนต่อไปครับผมเดี๋ยวรอ
ครับเดี๋ยวรอเครื่องฟางมา
ตู้อัดฟางมาเดี๋ยวเรานัดกันมาดูครับผม
ครับค่อยมาดูอีกที
ว่าจะสุดจัดกันได้ยังไงเอาคลิปนี้ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ